มีไหมอู้นี่เนี่ย โอ้โดนแล้วครับนี่ ดูนะครับ อุ้ยมาแล้วหนึ่ง มาลุ้นกันครับ อุ้ยงู อุ้ย ดูนะครับ มีป่ะอู้มีอุ้ย โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับวันนี้ พามากู้รอบนะดักรอบไว้รอฝนเมื่อสองคืนที่แล้วก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่าคลิปนี้เนี่ย งานรอบจะได้เรื่องหรือเปล่าครับไปไปเริ่มกันเลย มีหรือเปล่า โอ้โดนแล้วครับนี่ นี่ ปลากระสง คู่หนึ่งอ่ะ เริ่มด้วย ปลากระสงคู่หนึ่งนะครับ สองตัวก็ยังดีนะนายพราน นี่ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปครับ ลูกนี้เดี๋ยวให้นายพรานบ้างนะ ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยนายพรานวันนี้เรา <laughs> นี่
หายเข้าไปในหญ้าดู
<laughs> นู่นไง ดักซ่อนเข้าไปในหญ้าเหรอ เดี๋ยวนะ แหวกให้ดีแหวกให้ดีจะเห็นชัดๆ มีเปล่า มีไหม มีอะไร โอ้กระสง
สองคู่หนึ่ง
กระสงอีกคู่หนึ่งอีกเนาะ <laughs> อ่ะยังได้ครับผม
หล่นน้ำเนี่ยวะ หล่นน้ำเนี่ยเนี่ยวะ
<laughs> กำไม่แข็งใช่ไหม ลูกนี้ตูดมันตัดซ่อมใหม่ครับตูดมัน ไม่มีถุง อ่ะ รอบโดนไอตัว เงินตัวทองกัดขาดครับ อ่ะนี่ทุกคน อ่ะดักไปอีกใช่ไหมนะพัน
ดักไว้อีก ดักไว้อีกต่อย
<laughs> ฝนตกมาเมื่อคืนเนาะก็น่าจะพอได้ตัวบ้างครับแต่ว่าตอนนี้สองรอบได้กระสงมาสี่ตัว มีไหมอู้นี่ เดี๋ยว รอบนี้โดนแล้วครับ นี่เนี่ย ปลานิลอู้ย นี่ โอ้โหแล้วกระสง ไม่ กระสงคู่นี้ใหญ่ครับ กับปลานิลตัวหนึ่ง แหมอย่างนี้หมานใช้ได้นี่ อ่ะแม็กไทย นี่ กระสงคู่นี้ใหญ่เลยครับดู คน แล้วก็ได้ปลานิลใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วนี่ ดูนะครับ อุ้ยมาแล้วหนึ่ง นี่ โอ้ อุ้ยรอบนี้ปลาช่อนครับ ใส่ เหยื่อชะโดนะนายพราน <laughs> หลุดไม่หลุดครับ ไป อ่ะนี่ ก็ยังได้เพิ่มเนาะไปครับไปต่อที่ลูกหน้า ลูกนี้เป็นยังไงครับ มีหรือเปล่าทุกคน มาลุ้นกันครับ อุ้ยงู อุ้ย อุ้ย ดูนะ อุ้ยงูตัวใหญ่เลย แม่เอ้ยลูกไหนก็ไม่เลือกเลือกลูกนี้ อุ้ย นี่เหรอครับ ถ้างูเข้าเนี่ยปลาจะไม่ค่อยเก่งหรอก โอ้โหดู งูหัวกะโหลกครับ ลูกเมื่อกี้งูตัวหนึ่งกับ ปลาหมอนาตวงกับปลาตะกับตวงครับ เดี๋ยวมาลุ้นลูกนี้ดีกว่า ดูนะครับ มีป่ะอู้มีอุ้ย โอ้โห ลูกนี้ ปลากระสงสองตัวครับ กับปลาหมอนาแล้วก็ลูกปลานิล แม่ลูกนี้ก็โดนฮะ เรามีรอบมา ดักไว้เนี่ย ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับลูกนี้ลูกที่หก เดี๋ยวไปลุ้นลูกสุดท้ายด้วยกันครับผมไป ลูกสุดท้ายครับมีไม่มี ลูกนี้ฝีมือ ช่างณเดชดักไว้เองนะเนี่ย อาศัยปากกกนะพัน <laughs> เอา มีป่ะ พอมีไหม มีเหรอ ใหญ่ป่ะ ไหนอะหันมา อู้ปลากระสง สงตัวใหญ่ก็ยังได้ตัวหนึ่งเนาะ ปิดท้ายครับ อ่า
ไปอยู่ น้ำตุ้ม
<laughs> อันไหนแม็กโชว์หน่อยดิ นี่โอ้ สองสามโลไม่หลุดเนาะ ก็เดี๋ยวไปเทให้ดูชัดๆกันที่บ้านครับทุกคนไป มาครับ มาดูกัน ไม่น้อยนะนายพรานนะ พอได้ครับ
ไม่น้อยไม่น้อย
<laughs> รอบเจ็ดลูก อ้าว นี่ เดี๋ยวเอาน้ำออกสักหน่อยฮะ จะได้เห็นชัดๆ อืม พอได้มือไหมนายพราน นี่ หลักๆปลากระสงเนาะ แล้วก็ได้ปลานิลไซส์นี่มาตัวหนึ่งนี่ ที่เหลือก็ปลาช่อนนะ แล้วก็ปลาหมอนา หมอนาได้มาสักสองตัวมั้งเนาะ แล้วก็พวกปลาเล็กๆแบบนี้ทำเหยื่อตักปลาไหลได้ครับนี่ แต่ว่าตัวนี้กระสงใหญ่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ย ไปทำกับข้าวไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านนะครับ มาครับผมวันนี้เข้าครัวกับสาวหนองคายนะ
ค่ะ
เจียวกระเทียมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ทำเมนูอะไร
ปลากระสงทอดกรอบผัดขึ้นฉ่ายเห็ดฟางค่ะ
อ่ะปลากระสงที่เราไปกู้รอบกันมานะเปียว
ค่ะ
เริ่มเลยครับ เริ่มจากผัดกระเทียมให้หอมก่อนใช่ไหม
ใช่
จากนั้นใส่
หอมหัวใหญ่
หอมใหญ่
พริกแดงซอย
พริกแดง
แล้วก็พริกไทยอ่อน
อ่ะผัดเครื่องซะก่อนครับจากนั้นใส่อะไรครับ
เห็ดฟางค่ะ
อ่ะเห็ดฟาง เมนูนี้ต้องมีเห็ดฟางนะเปียว
ค่ะ
<laughs> ครับ โอ้ยหอมแล้วนี่ครับ <laughs> เริ่มน่ากินแล้วนะเปียว
ค่ะ
จากนั้น
เติมน้ำค่ะ
เติมน้ำเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็เริ่มปรุงรสนะเปียว
ค่ะ
เราจะใส่น้ำไปเยอะหน่อยเพราะว่าปลาทอดกรอบเนี่ยมันแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะผัดให้น้ำงวนๆเหนียวๆแล้วเดี๋ยวเราเอาปลาลงไปเขาเรียกไปเจียนนะเนาะ
ใช่
อ่าอ่าใส่ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล ผัดให้ออกหวานหน่อยเนาะเมนูนี้
ใช่ แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว สุดท้าย
ซอสหอยนางรม
อ่าน้ำมันหอยนะครับใส่เยอะๆเมนูนี้ครับผัดให้น้ำงวนๆเหนียวๆแบบนี้นะเปรี้ยว
ค่ะ
อ่ะจากนั้นทำไงต่อครับ
ใส่ปลา
เอาปลาลงเหรอ
ค่ะ
อ่ะเทเลยเทเลยอ่าปลากระสงสดๆที่ได้มานะ
ค่ะ
สุดท้ายใส่อะไร
ต้นหอม
ต้นหอมกับขึ้นช่ายใช่ไหม
ค่ะ
ใส่เยอะๆเนาะ
ค่ะ
อืมโอ้หอมแล้วนี่อ่ะ
อือฮึ
จากนั้นก็ผัดครับให้ตัวน้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลานะเปียว
ใช่ค่ะ
อืม เมนูนี้นี่ก็เป็นเมนู ร้านอาหารอีกหนึ่งเมนูนะเปียว
ค่ะ
<laughs> แต่ทำโดยฝีมือสาวหนองคายครับ เสร็จแล้วใช่ไหมแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลยครับ นี่ ใส่จานปลานั่นเลยใช่ไหม
ใช่
ดูครับดูได้จานใหญ่เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะราดมาเลยก็ได้น้ำซอสมา เทกระทะมาเลย นี่ ว้าว ปลากระสงทอดกรอบผัดขึ้นช่ายเห็ดฟางครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกันมาลองกันเนาะคุณยายมายืนด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> คุณยายเป็นคนเตรียมเครื่องให้สาวหนองคายผัดนะครับ ข้าวสวยร้อนๆนะเปียว
ค่ะ
ใส่เครื่องเห็ดเนี่ยต้องใส่อร่อยจริงๆเนาะเห็ดฟาง
ใช่
ราดน้ำเข้าไปครับอืม โอ้ยน้ำลายไหลแล้วนี่ อ่ะลองดูสิ ปลาทอดให้กรอบๆก่อนนะเปียว
ค่ะ
อ่ะงี้เลยเหรอ
ค่ะ
<laughs> ช้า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 ๆเอาเอาเลย
อืม
กรอบกรุบกรับเลยใช่ไหม พอน้ำ
อร่อย
พอน้ำซอสมันเข้าไปในเนื้อปลาแล้วมันกลมกล่อมนะเปรี้ยว เมนูนี้นี่ปลากระสงถ้าจะผัดแบบไม่ทอดก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเนื้อมันก็ยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้ต่างจากปลาช่อนมากเนาะแล้วแต่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะปลากระสงนะยาย
จ้า
อ่ะแต่บ้านเรานี่ชอบทั้งกระสงทั้งช่อนเนาะ โอเคคืนน้ำลายแล้วครับ อ่ะปิดคลิปกันดีฟ้า
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย